หกเดี๋ยวก็
กูก็จะเบิ่งอีกจะพักนึงก่อนกัด
หกเดี๋ยวทั้งพุ่นก็ เข้ามาเข้ามาอีกขนาดกันแล้วก็เนี้ย
เขาขนาดนั้นก็ยังปลูกแม่นนั่นมาโกงก็ได้
ปลูกเสียบดีดี
สิฮอดเอาใต้ตะแกรงข่อยพุ่นนะ
เอ้ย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 
โอ้ย
แม่เงียบเงียบ
ดูลูก มาไงไป
เขาไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
แม่โทรโทร
โทรสิ
หนึ่งหนึ่งเลยนะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ลูกกันยังไง
ยังได้ลูกใครใช่ลูกเราไหมแกใช่คนบ้านเราไหมล่ะ
อีไม่ อีไม่
ไม่ไหนล่ะ
อีไม่ลูกตาชายตาชาญน่ะนนอันนั้นน่ะ
ควายอ่ะ
ไอ้ยาวเปล่าหน้า
ยาว
ใครเหรอ
อีไม่ลูกตาชาญน่ะอีไม่
หาใครได้แล้ว
ไปที่โรงเรียนดิ ลูก
มีรถอุบัติเหตุครับ
น้องจิ๊บไม่ต้องร้องลูก
หน้าอบตผานทองเลย โอ้ลูกใคร ใช่ไหมน้องใช่ไหมเก่ง เก่งใช่ไหม เก่งใช่ไหม ลูกขายเก่ง ฮัลโหล พี่อ้าวก็ไม่รับสายเลยวะ พี่น้อม พี่น้อม พี่น้อมรู้เบอร์โทรตาฉานไหมล่ะลูกเขาถูกรถชนนะ ลูกตาฉานนะ ลูกยายนาฏนะหลานยายนาฏนะ